ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมคลองโบราณ มีเรือนไม้หลังหนึ่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยวใต้ร่มเงาต้นสะเดาใหญ่ ที่นั่นอาศัยด้วยคู่สามีภรรยาวัยกลางคน ขุนคำและแม่พุด ผู้อยู่กินร่วมกันมายาวนานเกิน 20 ปี พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่าย พออยู่พอกิน ปลูกผักริมรั้ว หาปลาในลำธาร ซื่อสัตย์ต่อกันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ความสุขเล็กๆของพวกเขาสมบูรณ์เกือบทุกอย่าง เว้นแต่สิ่งเดียวที่ขาดหายไปคือลูก ทุกค่ำคืน ขุนคำและแม่พุดจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช ไหว้พระอินทร์บนหิ้งไม้เก่า ร่ำร้องอธิษฐานขอบุตรสักคนมาเป็นที่พึ่งยามแก่เฒ่า ด้วยหยาดน้ำตาที่ไหลรินและหัวใจที่เจ็บปวด ขอองค์พระอินทร์ผู้ทรงฤทธา ขุนคำเอ่ยด้วยเสียงสั่น โปรดเมตตาสองผัวเมียไร้วาสนา ประทานบุตรสักคนให้แก่เราเถิด ไม่ว่าลูกจะเป็นอย่างไร จะงามหรือพิการ ข้าก็จะรักและเลี้ยงดูด้วยชีวิต คืนหนึ่งหลังจากอธิษฐานอย่างสุดจิตสุดใจ แม่พุดฝันเห็นพระอินทร์เสด็จมายืนตรงหน้า รัศมีสีทองส่องสว่างละลานตา พระองค์ตรัสด้วยเสียงกังวานก้อง เราได้ยินคำอธิษฐานของเจ้า เราขานรับแล้ว ลูกของเจ้าจะมาเกิดสมใจ แต่จำไว้ว่า ไม่ว่าเขาจะมีรูปกายเช่นไรจงรักเขาโดยไม่มีข้อแม้ เพราะเขาคือลูกที่ฟ้าประทาน ทดสอบความรักที่แท้จริงของเจ้า เช้าวันรุ่งขึ้น หัวใจของทั้งสองเต้นแรงด้วยความยินดี พวกเขารีบทำบุญใหญ่ แจกทานแก่คนยากไร้ และอธิษฐานซ้ำอีกครั้งด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้น เพียง1 เดือนหลังจากนั้น แม่พุดเริ่มมีอาการแพ้ท้อง เรื่องที่แทบไม่มีใครเชื่อกำลังเกิดขึ้นจริง ขุนคำดีใจจนน้ำตาไหล วิ่งไปบอกหมอตำแย เข้าป่าหาสมุนไพรบำรุงครรภ์ และคอยปรนนิบัติภรรยาทุกย่างก้าว ทว่า ความผิดปกติก็เริ่มปรากฏ ครรภ์ของแม่พุดโตเร็วผิดธรรมดา รูปร่างบิดเบี้ยวไม่เป็นทรงกลมสวยงาม เสียงซุบซิบนินทาเริ่มแพร่กระจาย บ้างว่าถูกผีเข้า บ้างว่าเป็นกรรมแต่ชาติปางก่อน แต่คู่สามีภรรยาไม่สนใจคำนินทา พวกเขายังคงรอคอยวันที่จะได้พบลูกน้อยอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อครรภ์ได้7 เดือน ในค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เมฆดำทะมึนปกคลุม ฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างหนักทั้งที่เป็นกลางฤดูแล้ง สายฟ้าฟาดลงมาดังสนั่นหวั่นไหว ส่องแสงสีทองวูบวาบทั่วหมู่บ้าน ขุนคำกระวนกระวายเดินวนไปมา ขณะที่แม่พุดนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด และในยามเที่ยงคืนพอดี เสียงแหลมสูงก็ดังขึ้น แต่สิ่งที่เกิดจากท้องแม่พุดไม่ใช่ทารก มันคือเต่าทองคำตัวเล็กๆ เต่าน้อยขนาดฝ่ามือ เปลือกสุกปลั่งดั่งทองหลอมใหม่ ส่งเสียงร้องคล้ายเด็กทารก สร้างความตกตะลึงให้ทุกคน หมอตำแหยพงะถอยหลังด้วยความตกใจ ญาติพี่น้องพากันวิ่งหนีออกจากบ้าน บางคนตะโกนว่า อาถรรพ์ปีศาจลางร้าย ท่ามกลางความวุ่นวาย ก่อนที่ขุนคำจะค่อยๆประคองร่างเล็กนั้นขึ้นมา ด้วยมือที่สั่นเทาแต่แน่วแน่ พวกเขาอุ้มเต่าน้อยแนบอก น้ำตาไหลพราก ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไร เจ้าคือลูกของพ่อแม่ ลูกที่เราอธิษฐานขอมาตลอดชีวิต ขุนคำกล่าวด้วยเสียงสั่น เจ้าคือสมบัติล้ำค่าที่ฟ้าประทานให้ พ่อแม่จะรักเจ้าชั่วชีวิต แม่พุดเสริม พวกเขาตั้งชื่อเต่าน้อยว่า ทองแท้ ทองคำแท้ที่ส่องประกายในชีวิตของพวกเขา ชาวบ้านพากันรังเกียจ บางคนเดินเลี่ยงบ้านหลังนี้ เด็กๆพากันล้อเลียนและขว้างก้อนหินมาที่รั้ว ขุนคำและแม่พุดเจ็บปวดกับการกระทำเหล่านั้น แต่ยังรักทองแท้ไม่เสื่อมคลาย กลางวันทองแท้จะนอนนิ่งในอู่ไหมที่ขุนคำถักไว้ให้ แต่พอถึงยามค่ำสิ่งประหลาดก็เกิดขึ้น ทุกคืนเมื่อพระจันทร์ลอยเด่น บ้านจะสะอาดเอี่ยม กับข้าวหอมกรุ่นวางพร้อมบนโต๊ะ เครื่องใช้จัดเป็นระเบียบ ขุนคำและแม่พุดสงสัยในปรากฏการณ์นี้ คืนหนึ่ง ทั้งสองแอบมองผ่านรูแตกของฝาเรือน สิ่งที่เห็นทำให้พวกเขาตะลึง เต่าทองส่องแสงสว่างจากเปลือก รัศมีสีทองแผ่กระจาย แล้วค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นหญิงสาวงดงาม ผิวผ่องดุจแสงจันทร์ ผมยาวดำขลับสยายถึงเอว ทั้งสองวิ่งกลับไปนอนหลับทำอย่างกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หญิงสาวที่ออกมาจากเต่าทองคำ นางเดินอย่างสง่า ลูบผมหงอกของแม่พุด ห่มผ้าให้ขุนคำ แล้วทำงานบ้านอย่างขยันขันแข็ง เมื่อใกล้รุ่ง นางกลับมาที่อู่ไหม และแปรร่างเป็นเต่าทองดังเดิม ขุนคำและแม่พุดปลื้มปีติจนน้ำตาไหล แต่พวกเขาก็เริ่มกังวลลึกๆ ถ้าลูกเราต้องเป็นเต่าไปตลอดชีวิต เขาจะมีความสุขหรือ ขุนคำถามแม่พุด ถ้ามีวิธีทำให้ลูกเราเป็นคนตลอดไป เราควรทำหรือไม่ ทั้งสองแอบไปที่อู่ไหม หยิบเปลือกทองคำของลูกมา และใช้ขวานทุบให้แตกละเอียด เมื่อทองแท้กลับมาและไม่พบเปลือกเต่า นางตกใจสุดขีด ร่างสั่นเทา ลูกขอโทษ พวกเขาพูดเสียงสั่น พ่อและแม่รักลูก ไม่ว่าจะเป็นอะไร ทองแท้ยืนนิ่ง น้ำตาไหลพราก แต่แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ร่างของนางเปล่งประกายทองอีกครั้ง แล้วค่อยๆกลับคืนเป็นร่างมนุษย์ถาวร ขอบคุณพ่อแม่ที่ช่วยปลดปล่อยหนู ทองแท้กล่าวด้วยเสียงนุ่มนวล หนูเป็นธิดาสวรรค์ที่ถูกสาปให้อยู่ในร่างเต่า จนกว่าจะพบผู้ที่รักโดยไม่มีเงื่อนไข หนูถูกส่งมาทดสอบความรักแท้ ขุนคำและแม่พุดโอบกอดลูกสาวด้วยความปีติยินดี แต่ความสุขกลับไม่ยืนยาว วันรุ่งขึ้น ข่าวเรื่องหญิงสาวปริศนาแพร่สะพัด ชาวบ้านเกิดความระแวง บางคนกล่าวหาว่าเป็นผีปอบ อาถรรพ์ร้าย หรือแม่มดที่จะนำภัยพิบัติมาสู่หมู่บ้าน ฝูงชนบ้าคลั่งพากันถือคบไฟและมีดมาที่บ้าน ตะโกนให้ส่งตัวทองแท้ออกมา ขุนคำพยายามเกลี้ยกล่อม แต่ไร้ผล เขาถูกชาวบ้านรุมทำร้ายจนบาดเจ็บ แม่พุดร้องไห้วิงวอนขอความเมตตา ทองแท้ได้ยินเสียงโกลาหล จึงวิ่งออกไปปกป้องพ่อแม่ หยุดเถิด อย่าทำร้ายพ่อแม่ของข้า นางตะโกน เมื่อชาวบ้านเห็นหญิงสาวงดงามเปล่งประกายราวกับเทพธิดา พวกเขาชะงักด้วยความอัศจรรย์ ทองแท้ย่ำเท้าลงบนพื้นดิน ทันใดนั้น สายฟ้าก็ฟาดลงมา และเทวทูตสี่องค์ปรากฏกายขึ้น นางคือธิดาแห่งสวงสวรรค์ ผู้ถูกส่งมาทดสอบความรักบริสุทธิ์ เทวทูตประกาศ ขุนคำและแม่พุดผ่านการทดสอบแล้ว พวกเขาคู่ควรกับพรอันประเสริฐ ฝูงชนคุกเข่าลงด้วยความเกรงกลัว ขอขมาต่อสิ่งที่ได้กระทำ เทวทูตชี้ไปที่เต่าทองในมือทองแท้ ซึ่งปรากฏขึ้นอีกครั้ง จงนำเต่าทองไปไว้ที่ศาลกลางหมู่บ้าน มันจะปกป้องทุกคนจากภัยพิบัติ และนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่แผ่นดิน เทวทูตกล่าว ก่อนจะหายไปพร้อมฟ้าที่ค่อยๆสว่างขึ้น นับแต่นั้นมา ทองแท้อยู่กับขุนคำและแม่พุดอย่างมีความสุข ชาวบ้านให้ความเคารพและรักใคร่ครอบครัวนี้ เต่าทองกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักบริสุทธิ์ ความศรัทธา และการยอมรับในความแตกต่าง เรื่องราวของเต่าทอง จึงเป็นบทเรียนล้ำค่า ที่สอนให้เรารู้ว่า ความรักแท้ไม่ได้มองที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่มองที่หัวใจ และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก